Denial of Service นะครับ คือการโจมตีระบบหรือเว็บไซต์ โดยการส่งคำขอจำนวนมากต่อเนื่องเกินขีดความสามารถที่ระบบจะประมวลผลได้นะครับ DOS หรือ Denial of Service ก็ตามรูปด้านขวามือของทุกท่านนะครับ ในรูปบนรูปแรกนะครับ จะเป็นลักษณะของ Single System แล้วส่งไปอย่างแอปพลิเคชันหรือเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ส่วน Distributed Denial of Service เนี่ยจะเป็นรูปแบบการโจมตีที่มีความรุนแรงมากขึ้นครับ โดยดำเนินการจากอุปกรณ์หลายเครื่องพร้อมๆกัน ซึ่งมักจะเป็นเครื่องที่ติดมัลแวร์และกลายเป็นส่วนหนึ่งของ botnet bot ก็จะเป็น robot นะครับ เข้าไปนะครับทำการป้องกันเป็นไปได้ยากเพราะมาจากหลายซอสครับ ถ้ามาจากซอสเดียวอย่างข้อที่1นะครับ ในส่วนแรกก็คือ denial of service เราพบว่ามาจากที่ไหนเราก็ block ได้ แต่ distributed denial of service ก็จะทำได้ยากขึ้น แต่ก็ยังทำได้นะครับ Web based Attack นะครับ คือการโจมตีผ่านช่องโหว่ของเว็บไซต์นะครับ ที่เช่น SQL injection นะครับ โดยอาศัยการส่งคำสั่ง SQL บางอย่างผ่านทางเว็บแอปพลิเคชัน ไปยังฐานข้อมูลครับ เพราะฉะนั้นก็ส่งตามตรงที่บริเวณที่เป็นที่กรอกของข้อมูลเลยนะครับ ประโยชน์ของการจากช่องโหว่นี้เนี่ยในการตรวจสอบข้อมูลที่ผู้ใช้กรอกลงไปนะครับ input validation เนี่ยซึ่งมีข้อจำกัดหรือขาดความเข้มงวด โดยนักพัฒนามักนำข้อมูลที่กรอกไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของคำสั่ง SQL เพื่อไปดึงไปถามในข้อมูลนะครับฐานข้อมูลนะไปถามในฐานข้อมูลนะครับผู้เจาะระบบนะครับหรือแฮกเกอร์อาจจะแทรกคำสั่ง SQL บางอย่างที่เป็นอันตรายนะครับในข้อมูลที่กรอก เพื่อให้ระบบประมวลผลคำสั่งนั้นร่วมกับคำสั่ง SQL ปกติ ส่งผลให้ผู้เจาะระบบนะครับสามารถเข้าถึงและดัดแปลงหรือลบข้อมูลในฐานข้อมูลได้นะตัวอย่างที่พบบ่อยนะครับ อย่างเช่นที่ตัวอย่างนี้นะครับที่เป็น or นะครับ1เท่ากับ1นะครับแล้วมี quote ตัวนั้นนะครับส่งเข้าไป เพื่อหลอกให้ระบบข้ามขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ และเข้าสู่ระบบโดยไม่ต้องใช้ข้อมูลยืนยันตัวตนที่ถูกต้องได้นะครับตัวอย่าง Web based Attack อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะมีการเข้าไปในหน้าเว็บ แล้วก็ใส่ username password ปกติ ทางด้านซ้ายมือคือการพิสูจน์ตัวตนตามปกติ ด้านขวามือความพยายามที่จะ bypass นะครับ คือข้ามไปเลยการพิสูจน์ตัวตน โดยใส่ SQL injection ตามรูปนะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง SQL นั่นเองครับ Web based Attack อย่างอื่นคือ เช่นนะครับ cross site scripting นะครับ scripting นะครับ ก็คือตัวที่เป็นรูปแบบหนึ่งของการโจมตีแบบ injection โดยผู้ไม่หวังดีจะแทรกสคริปต์บางอย่างที่เป็นอันตรายเข้าไปในเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ การโจมตี cross site scripting เนี่ยนะครับ เกิดขึ้นเมื่อผู้เจาะระบบใช้เว็บแอปพลิเคชันเป็นช่องทางในการส่งโค้ดอันตรายเข้าไป ซึ่งมักอยู่ในรูปของสคริปต์ฝังบนเบราว์เซอร์ไปยังผู้ใช้รายอื่น ตัว cross site scripting เนี่ยเกิดจากการที่เว็บแอปพลิเคชันรับข้อมูลจากผู้ใช้โดยไม่ได้มีการตรวจสอบความถูกต้องครับ หรือการเข้ารหัสข้อมูลอย่างเหมาะสม ก่อนนำข้อมูลดังกล่าวไปสร้างเป็นผลลัพธ์ที่แสดงต่อผู้ใช้ ส่งผลให้ผู้เจาะระบบสามารถใช้ช่องโหว่นี้เพื่อขโมยข้อมูลที่สำคัญ หรือกระทำการอื่นที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และระบบขององค์กรได้ มีอีกตัวครับก็คือ cross site request forgery นะครับ เป็นการโจมตีที่บังคับให้ผู้ใช้ที่ได้รับการยืนยันตัวตน authenticate ได้แล้วนะครับทำการกระทำบางอย่างบนเว็บแอปพลิเคชันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ผู้เจาะระบบหรือแฮกเกอร์เนี่ยจะใช้วิธีหลอกลวงให้ผู้ใช้นะครับที่เป็นเหยื่อนะครับกระทำการบางอย่างนะครับ เช่น เปลี่ยนที่อยู่อีเมลในบัญชี เปลี่ยนรหัสผ่าน หรือโอนเงิน การโจมตีนี้เกิดจากการที่ผู้เจาะระบบนะครับ ปลอมแปลงคำสั่งหรือ request ในเว็บแอปพลิเคชันที่เหยื่อใช้บริการนะครับ หากผู้ใช้ที่ถูกโจมตีมีบทบาทพิเศษภายในแอปพลิเคชันนั้น เช่น เป็นแอดมิน เป็นผู้ดูแลระบบ ผู้เจาะระบบจะสามารถควบคุมข้อมูล และฟังก์ชันการทำงานต่างๆของแอปพลิเคชันได้อย่างเต็มที่นั่นเอง